สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพอกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนนักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องผมก็ได้ ลงหญ้าไว้พี่น้องลงหญ้าแล้วครับ นี่เป็น ของว่าต้นน้ำครับนั่นก็พากันย่างกินครับ หญ้ากองไว้เพื่อนได้กินเลยนะครับให้เพื่อนได้ย่างกิน ส่วนนี้ก็เอาใส่ล่างไว้พี่น้อง ใส่ล่างไว้ก็บ่ค่อย กินดีก็เป็นย่างหรอกครับมันสังเกตเบิ้งพี่น้อง เอาเส้ล่างมันก็ยืนกินเนี่ยครับสามตัว นี่ครับสามตัวล่างก็ ยาวอยู่เลยครับ ใส่หญ้าไว้ กินแบบนี้ครับเป็นหญ้าแพงโกล่าครับกับฟางผมก็ เอาฟางใส่ไว้น้ำพี่น้องนะครับ ให้เพิ่นกินหญ้ากินฟางน้ำกันเลย ช่วงนี้หญ้าก็หลายนะครับแพงโกล่าหลังจากน้ำ ลดลงนะครับฝนหยุดตก กับพ่อตัดให้งัวได้กินพี่น้อง ทุกมือเลยนี่เป็นชาโลเล่ครับท้องแรก งัวสาวท้องแรกก็เป็นบามันก็เป็นอังกัด เขาพากันกินหญ้าเนาะ กินดีครับ แพงโกล่า แดดออกจ้าเลยนะครับ นี่ก็ส่วน นั่นก็กองไว้เพื่อนได้กินเป็นจุดเป็นจุด นี่ก็เป็น แองกัดดำพี่น้องนี่ กำลังพากินงัวสาวท้องแรกนี่ เก็บฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผมเลี้ยงว่าต้นน้ำนะครับมีแต่ด้านนี้มีแต่แม่แม่พันธุ์อยู่ประมาณเก้าตัวพี่น้อง แม่พันธุ์อยู่ประมาณเก้าตัวนะครับทั้งงัวท้องงัวสาว เลี้ยงร่วมกันเลยนะครับบ่มีงัวผู้นะครับ งัวผู้ผมแยกออกไปนะครับเป็นว่ายานมนะครับ ห้าหกตัวนะครับ ผมแยกไปไว้อีกคอกหนึ่งนะครับจับยานมไป นี่ก็เป็น บามันนะครับท้องสอง นะครับเก็บฝากพี่น้องนะครับ ท้องสองแล้วนะครับนี่ กับบีมาตื้อ เป็นลูกสาวเจ้า แจ็คพอตร้อยล้านนี่พี่น้อง กำลังกินหญ้า คือว่าหญ้าเพียงเวลาช่วงนี้ก็หลังจากน้ำ ลดลงนะครับแห้งลง ก็พอให้ตัดได้กินนะครับนี่ แต่ไม่กินทุกเช้านะครับ ผมให้หญ้างัวอยู่สองเวลาครับเช้ากับบ่าย อันนี้คือหญ้าช่วงเช้าพี่น้องแดดออกแล้วครับปล่อยไหมให้มันได้กินเลย เห็นได้ชัดเจน เก็บฝากพี่น้องเฮาตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ก็เป็น นี่ก็นี่ ใส่ไว้กับว่ากินหรอครับมันไปย่างหากินพี่น้องครับ ใส่หญ้าไว้กับว่ากิน ย่างไปหากินนะครับนี่ กัดตัวนี้ก็ได้กินอยู่ผู้เดียวตัวเดียว ไปกินกองอยู่ผมครับ แยกกันอยู่ แพงโกลาช่วงนี้ก็ปลูกได้เด้พี่น้องครับ แพงโกลาช่วงนี้ครับดินนี่ ดินก็ไม่ยังมีความชื้นอยู่นะครับ ปลูกไว้เพื่อ ช่วงอากาศเย็นหน้าหนาวแล้วก็ตัดมี ปีใหม่ครับตัดเลยครับพี่น้องสองเดือนจิกาท่านว่าสองเดือนตัดเลยนะครับ ต้องนับเดือนน้ำได้พี่น้องครับ ปลูกหญ้าต้องนับเดือนไว้น้ำนะครับ มีร่มมากนะครับ ร่มวาวบ้านเฮาเอิ้นร่มวาวหน้าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะครับเดือนหน้าจิกาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วนะครับ อากาศฝากพี่น้องเฮา เป็นขอกว่าต้นน้ำขอกว่าสายพัฒนา นั่นก็เป็น พี่มัตเตอร์ว่าสาวทองแรก กินดีผมเอา บีมัตเตอร์มาผสมนะครับเล่นะครับตัวเล่แม่สาวเล่ครับ เอาบีมัตเตอร์มาผสมไว้นะครับ ท้องในสามสี่เดือนนะพี่น้องครับนี่ร่างตั้งท้อง นี่ก็เป็นบามัน ท้องสอง นะ อาหารกินดีให้กุลา ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับพรในดีพรในเลิศดลบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนก้าวว่าสวัสดีครับ